ประโยคทรงพลังจากคนรวย ที่จะทำให้คุณเป็นม้ามืด รวยแบบเงียบๆ คุณเคยสังเกตไหมว่า คนที่ประสบความสำเร็จด้านการเงิน เขามักจะไม่โอ้อวด แต่กลับมีคำพูดที่ทรงพลังที่จะช่วยเปลี่ยนชีวิต พวกเขารวยแบบเงียบๆ ประโยคเหล่านี้ไม่ได้แค่สร้างแรงบันดาลใจ แต่ยังเป็นแนวทางปฏิบัติที่ทำให้พวกเขาก้าวไปสู่ความสำเร็จ วันนี้เราจะมาเปิดเผยประโยคทรงพลังที่คุณสามารถนำไปใช้เพื่อพลิกชีวิตสู่ความมั่งคั่ง ข้อ 1 อย่าทำงานหนักเพื่อเงิน แต่ให้เงินทำงานหนักเพื่อคุณ การทำงานหนักเพื่อเงินนั้น อาจจะทำให้คุณเหนื่อยไม่รู้จบ แต่การใช้เงินทำงานก็คือหนทางสู่ความมั่งคั่ง คุณจะต้องเรียนรู้การลงทุนเพื่อสร้างรายได้แบบ passive income การปล่อยให้เงินทำงานจะช่วยเพิ่มเวลาและคุณภาพในชีวิตคุณ การทำงานหนักเพื่อเงินเพียงอย่างเดียวทำให้คุณติดอยู่ในวงจรหนูถีบจักร คนรวยจะใช้เงินสร้างเครื่องมือที่ทำกำไรให้กับพวกเขา เช่น คุณอาจจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เพื่อปล่อยเช่าทำให้คุณมีรายได้ประจำโดยไม่ต้องทำงานตลอดเวลา ข้อ 2 รวยช้าๆ แต่รวยแน่นอน ดีกว่ารวยเร็วแล้วล้มเร็ว การสร้างความมั่งคั่งต้องใช้เวลา ความใจร้อนมักจะนำพาไปสู่ความเสี่ยง การวางแผนและการลงทุนอย่างมีระบบจะทำให้คุณรวยอย่างยั่งยืน ความสำเร็จที่ยั่งยืนนั้นมาจากความอดทนและมีวินัย การรวยเร็วผ่านทางลัดมักจะไม่ยั่งยืนและก็มีความเสี่ยงสูง การเติบโตทีละขั้นทีละตอนจะสร้างความรวยที่มั่นคงให้กับคุณ เช่น หญิงสาวคนหนึ่งที่เขาเก็บเงินลงทุนในหุ้นปันผลเป็นเวลา 10 ปี จนณปัจจุบันเธอมีรายได้ที่มั่นคง ข้อ 3 คนรวยไม่ทำทุกอย่างเอง แต่หาคนเก่งมาช่วยทำ การใช้ทรัพยากรจากคนเก่งทำให้คุณสามารถโฟกัสสิ่งที่สำคัญกว่า คุณไม่ต้องรู้ทุกเรื่องก็ได้ แต่ต้องรู้จักบริหารคน การจ้างผู้เชี่ยวชาญช่วยให้คุณทำงานเสร็จเร็วขึ้น การกระจายงานทำให้คุณสร้างระบบที่มีประสิทธิภาพ คนรวยมักจะสร้างทีมเพื่อที่เขาจะขยายผลสำเร็จมากขึ้น ข้อ 4 ใช้ชีวิตต่ำกว่าฐานะเพื่อสะสมทุนไปลงทุน คนรวยมักจะใช้จ่ายอย่างระวังเพื่อสร้างทุนในการลงทุน การใช้ชีวิตต่ำกว่าฐานะจะทำให้คุณมีเงินเหลือเก็บ เหลือใช้แล้วก็เหลือเฟือ คุณสามารถใช้เงินเก็บไปต่อยอดสร้างรายได้เพิ่ม เช่น ไปลงทุนอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าหุ้นกองทุนต่างๆ หรือทองคำ การใช้จ่ายเกินตัวทำให้คุณติดกับดักหนี้สิน ความมั่งคั่งเกิดจากการจัดการเงินอย่างชาญฉลาด ข้อ 5 รู้จักความเสี่ยงและบริหารมันให้เป็น คนรวยไม่ได้หลีกเลี่ยงความเสี่ยง แต่พวกเขาเรียนรู้ที่จะจัดการมัน ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง แต่ความรู้ช่วยลดความเสี่ยงได้ การศึกษาข้อมูลทำให้คุณตัดสินใจอย่างรอบคอบ ความกล้าที่จะเสี่ยงนั้นทำให้คุณก้าวนำคนอื่นได้ คนที่กลัวความเสี่ยงมักจะพลาดในโอกาสสำคัญ เช่น นักลงทุนที่เขากระจายความเสี่ยงด้วยการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์ ข้อ 6 จงสร้างหลายช่องทางรายได้ อย่าเพิ่งพิงแหล่งช่องทางรายได้เพียงแหล่งเดียว รายได้หลายช่องทางนั้นทำให้คุณมั่นคงแม้จะเจอวิกฤต การมีช่องทางรายได้หลากหลายนั้นจะช่วยลดความเสี่ยง คุณสามารถสร้างรายได้จากธุรกิจ การลงทุนและงานเสริม ความมั่งคั่งนั้นจะยั่งยืนก็ต่อเมื่อคุณไม่พึ่งพาแหล่งรายได้ทางเดียว คนรวยสร้างความมั่นคงด้วยการขยายแหล่งรายได้ ข้อ 7 จงเรียนรู้ตลอดเวลา โลกเปลี่ยนเร็ว แต่เราต้องไม่หยุดพัฒนา การเรียนรู้คือการลงทุนที่สำคัญที่สุด เพราะโลกหมุนเร็วขึ้นทุกวัน ความรู้ใหม่จะทำให้คุณเห็นโอกาสที่คนอื่นเขาก็มองไม่เห็น คนที่ไม่เรียนรู้ก็มักจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง การพัฒนาตัวเองทำให้คุณเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิต การรู้เท่าทันโลกทำให้คุณสร้างความมั่งคั่งได้เร็วขึ้น ข้อ 8 คบคนที่คิดบวกและส่งเสริมความสำเร็จของคุณ สิ่งแวดล้อมนั้นมีผลมากต่อความคิดและพฤติกรรมของคุณ การอยู่กับคนคิดบวกช่วยให้คุณมองเห็นโอกาสมากขึ้น ความสำเร็จเกิดจากการที่เรามีเครือข่ายที่ดี คนรอบข้างที่ดีนั้นจะเป็นแรงผลักดันให้คุณเติบโต ความคิดลบจะดึงคุณกลับไปสู่ความล้มเหลว ข้อ 9 หนี้ดีจะทำให้คุณรวย หนี้ที่แย่จะทำให้คุณจน คนรวยรู้จักใช้หนี้เพื่อสร้างรายได้ หนี้ที่ดีก็คือหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้ เช่น ไปกู้เงินเพื่อซื้ออสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ปล่อยเช่า หนี้ที่แย่ก็คือหนี้ที่ทำให้เงินออกจากกระเป๋าของคุณ เช่น การผ่อนสินค้าฟุ่มเฟือย เช่นรถ บ้าน คุณต้องแยกแยะว่าหนี้ไหนที่สร้างประโยชน์ การใช้หนี้อย่างชาญฉลาดก็คือการเร่งความมั่งคั่ง เช่น หญิงสาวคนหนึ่งที่เขากู้เงินมาซื้อคอนโดเพื่อปล่อยเช่าและสร้างรายได้ ข้อ 10 รวยแบบเงียบๆไม่ต้องอวดใคร คนรวยที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องประกาศว่าฉันรวยมาก รวยน้อย ไม่จำเป็นต้องประกาศความสำเร็จให้ใครรู้ก็ได้ การอวดรวยทำให้คุณดึงดูดความเสี่ยงและผู้คนที่ไม่หวังดี ความเงียบสงบนั้นทำให้คุณโฟกัสกับเป้าหมายได้ดีขึ้น รวยเงียบๆแต่มั่นคงคือวิถีของคนฉลาด ความสำเร็จนั้นในบางครั้งก็ไม่ต้องการเสียงปรบมือเสมอไป เช่น A ที่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย แต่เขามีทรัพย์สินหลายสิบล้านบาทเลยทีเดียว ข้อ 11 อดทนกับความไม่สะดวกสบายในวันนี้ เพื่อชีวิตที่สบายในวันข้างหน้า คนรวยรู้ว่าความสบายในอนาคตต้องแลกมาด้วยความพยายามในวันนี้ ความสำเร็จนั้นจะต้องอาศัยการอดทนและการเสียสละ คุณจะต้องทุ่มเทและอดทนในช่วงเริ่มต้น ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่มักจะมาจากการทำสิ่งเล็กๆอย่างต่อเนื่อง การยอมรับความยากลำบากชั่วคราวนั้นจะสร้างชีวิตที่มั่นคงในอนาคต ข้อ 12 จงมองว่าเงินเป็นเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมาย เงินเป็นเครื่องมือที่ทำให้คุณไปถึงเป้าหมาย แต่เงินไม่ใช่เป้าหมายสูงสุด เมื่อคุณมองเงินเป็นเครื่องมือ คุณก็จะไม่ยึดติดกับมัน เงินจะช่วยให้คุณสร้างคุณค่าและชีวิตที่คุณต้องการ ความสุขที่แท้จริงคือการใช้เงินอย่างมีความหมาย การสะสมความมั่งคั่งก็คือการสร้างอิสรภาพในชีวิต เช่นนักธุรกิจที่เขาใช้เงินทำโครงการเพื่อช่วยเหลือสังคม คำพูดทรงพลังจากคนรวยเหล่านี้ไม่ใช่แค่คำคมเท่านั้น แต่มันคือเครื่องมือที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ หากคุณนำมันมาปรับใช้ คุณจะพบว่าความมั่งคั่งไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อม อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เอาไว้ เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน
อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆ สัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก
บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ